อ้าวสตาร์ทเลย อีซูซุ สามพัน ดี ไอ นะครับ เข้าร่วมโครงการเพื่อสิ่งแวดล้อม อ้าวเร่งดู อ้าวเที่ยวเดียวพอแล้ว สวัสดีครับ แนะนำตัวเองเลยครับ
ไม่ไม่ถ่ายดีกว่า
เหรอ
อ่าไม่
มาจากไหนเอาบอกมาจากไหน
ผมมามาจากพระประแดงครับ
พระประแดง
ครับ
ครับ ติดตามโครงการมาจากทางไหนฮะ
อ่า YouTube ครับ YouTube
รถควันดำนานหรือยัง
ก็นานแล้ว
นานแล้วนะ อ่า เดี๋ยวจะทำให้หาย
<laughs>
ได้ขับได้สบายสบายนะ โอ้ อายุมากแล้วขับรถสบายสบายหน่อยนะ
ครับ <laughs>
ครับผม เสียงเครื่องยนต์ อ่านะมีการหอบนะ อ้าวเดี๋ยวจัดการแก้ไข หอบนานหรือยังเนี่ยเครื่อง
อะไรนะครับ
เครื่องหอบนานหรือยัง บึนบึนแบบเนี้ยเป็นนานหรือยัง
ก็ก็นานแล้วนะ
นานแล้วนะ
ครับ
ได้ไปแก้ไขที่ไหนมาบ้าง
ไม่ไม่เคยทำเลย
ไม่เคยทำอะไรเลย
ไม่เคยทำอะไร
อ้าวเดี๋ยวแก้ให้ครับ นี่คือน้ำมัน power ของรถยนต์คันนี้นะครับ อ่าเคยกินโอยุไหม
อืม
ขนาดนี้เคย <laughs> ตอนนี้เป็นโอยุแล้วน้ำมัน power นะ
ครับ
ป๋ายังหัวเราะเลย เห็นน้ำมัน power เป็นไงป๋า
หืม
น้ำมัน power แล้วเป็นไง
ดำดิ
ดัก กินแทนโอยุได้เลยนะ เราต้องไล่ ไล่ออกมาให้สะอาดนะครับ อ้าว ที ตอนนี้เหลือแต่ฝุ่นละ อ่าลองเบิ้ลเลยครับ เดี๋ยววิ่งไปเขม่าจะหายไปเอง ตอนนี้ควันดำหายไปแล้ว เมื่อกี้ลองขับแล้วเป็นไง
ก็ก็วิ่งดีนะ
วิ่งดีไหม
วิ่งดีอืม
วิ่งห้ามเกินสองร้อยนะ
อ่า <laughs>
<laughs>
ร้อยหนึ่งมันก็ไล่กวนแล้ว
ครับ
<laughs>
อ้าวมีอยากฝาก อะไรถึงเพื่อนๆที่ใช้รถรุ่นเดียวกับเราไหม
อ่ะก็ ก็ดีนะ <laughs> มีปัญหาก็มาลองดู
ครับ
ผมก็มาลองดูเนี่ย
ครับ อ่า
วิ่งวิ่งไปแล้วมันก็จะหายใช่ไหมจากอืม
ตอนนี้เหลือแต่ฝุ่นละ
อืม
เขม่าไงเป็นทางถ้อยเสีย
อ่า
จะเป็นสีน้ำตาลนั่นแหละถ้าแบบควันดำจะเป็นสีดำเหมือนถ่าน
อ่า
เดี๋ยวก็หายมันสะสมไม่นาน
อ่า
ครับอ้าวขอให้เดินทางปลอดภัยนะครับ
อ่าครับขอบคุณมากเลยช่างครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ